หนุ่มคนนี้เนี่ย เขามักจะมาที่นี่เพื่อปล่อยปลา เสมอๆวันนี้เขาไปไถ่ชีวิตปลามาจำนวน หลายตัวทีเดียวจำนวนกี่สิบบาทเนี่ย80 บาท แล้วก็อาหารปลาเนี่ยประมาณเท่าไหร่20 บาทเบ็ดเสร็จ100 บาท เขามักจะมาพุทธเมตตาธรรมสถานด้วยการนำปลาเนี่ยมาปล่อย แล้วเขาก็จะเป็นหูเป็นตาดูแลปลาที่ปล่อยแล้วว่าอยู่รอดปลอดภัยดีหรือไม่อย่างไรบ้าง หนุ่ม เป็นไปได้เนี่ยปล่อยปลาที่ดีที่สุดก็คืออย่ากินปลา หมายความว่าปลาทุกชนิด อย่ากิน เพราะบัดนี้เราปล่อยปลาแล้ว ถ้าเราปล่อยปลาเนี่ยแล้วเรายังกินปลาอยู่ แสดงว่าเรายังไม่ปล่อยปลาที่แท้จริง ถ้าเรายังกินเนื้อสัตว์ชนิดใดอยู่เนี่ย เราจะต้องปล่อยสัตว์ประเภทนั้นด้วยการไม่กินเนื้อสัตว์ การไม่กินเนื้อสัตว์คือการปล่อยสัตว์อย่างแท้จริง เพราะว่าถ้าเราไม่กินปลาเนี่ยก็คือเราปล่อยปลาไม่ให้ต้องมาตายเพราะเรา ถ้าเรายังกินไก่ เราต้องปล่อยไก่ปล่อยไก่ไม่ใช่เป็นเรื่องทำอะไรเปิ่นๆนะ ปล่อยไก่คือปล่อยสัตว์ ไม่ให้ไก่เนี่ยต้องตายเพราะเรา เพราะเสียงร้องขอชีวิตจิตหวาดหวั่น เสียงห้ำหั่นเข็นฆ่าหน้าสยอง เสียงซวบซาบคมดาบเลือดไหลนองเสียงหวีดร้องสถานจิตสะกิดใจ เสียงสัพเพสัตตาพาให้คิด
บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์
ว่าชีวิต นั้นมีค่ากว่าสิ่งไหนอเวราอย่าเป็นเวรอย่าเป็นภัย
สัพเพสัตตา
ชีวิตใครใครก็หวงอย่าล่วงเกิน
สัตว์ทั้งหลาย
ท่องสัพเพสัตตามาแต่ไหน
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ยังเข้าใจเนื้อแท้แค่ผิวเผิน
เกิดแก่เจ็บตาย
ยังฆ่าบ้างกินบ้างอย่างเพลิดเพลิน
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ยังใช้เงินซื้อชีวิตอนิจจา สัตว์เกิดกายมาใช้กรรมที่ทำไว้ เป็นเป็ดไก่เป็นกุ้งปูเป็นหมูหมา ตามต้นเหตุผลกรรมที่ทำมา มิใช่ฟ้าประทานไว้ให้คนกิน เราเป็นคนเหตุไฉนจึงไม่คิด มองชีวิตแต่กลับเห็นเป็นทรัพย์สิน เสียงหวีดร้องก่อนตายใครได้ยินน้ำตารินเมื่อถูกเชือดเลือดกระเซ็น อ้างว่าเขาเกิดมาเป็นอาหารเขาลนลานหนีตายมีใครเห็นเขาทรมานพูดไม่ได้เถียงไม่เป็น ยังลำเค็ญเข่นฆ่าไม่ปราณี มีพืชผักมากมายนับไม่หมดทั้งกลิ่นรสสดใสหลายหลากสีธรรมชาติจัดวางไว้อย่างดีสัตว์วิ่งหนีพืชเต็มใจให้กินมันเพราะเรากินเขาจึงฆ่าเอามาขายเราสบายแต่สัตว์โลกต้องโศกสัน ท่องสัพเพสัตตามาทุกวันเมตตากันโปรดอย่าฆ่าและอย่ากิน เป็นไงพ่อหนุ่มฟังแล้วจับจิตจับใจเลยไหม เพราะนั้นอย่ากินปลาทุกชนิด เอาให้ได้ก่อนบัดนี้หนุ่มจะไปปล่อยหลวงพ่อก็ขอโมทนาสาธุนะหนุ่มนะ
ตอนนี้กำลังแบบ อันนี้ผมกินเจทุกวันพระแล้วครับ
ตอนนี้กินเจทุกวันพระเลยใช่ไหม
เริ่มกินมาได้เดือนกว่าแล้วครับ
เริ่มกินมาได้เดือนกว่าพวกเราเปล่งกล่าวสาธุหน่อยแล้ว ผมเริ่มกินเจทุกวันพระและผมเริ่มกินมาได้เดือนกว่า เอางี้ หลวงพ่อขอวันศุกร์เพิ่มอีกสักวันได้ไหม เป็นวันตัว คือหมายความว่าวันพระเนี่ยก็วันหนึ่งแล้ว แต่นี้วันตัวเนี่ยจะได้ไม่เป็นวันตายไง คือหมายความว่าวันตัวเนี่ยวันเกิดของเราเนี่ยจะได้ไม่เป็นวันตายของสัตว์โลก ขอให้วันศุกร์เนี่ยเป็นวันแห่งความสุขของสรรพสัตว์ ขอให้วันศุกร์เนี่ยเป็นวันที่เราไม่ต้องกินเนื้อสักชิ้นหนึ่งแม้กระทั่งน้ำปลาสักหยดหนึ่งก็ไม่กินเลย จะมากไปไหมถ้าจากวันพระที่ปฏิบัติอยู่แล้วเนี่ย ขอเพิ่มอีกวันหนึ่งคือวันศุกร์สัปดาห์หนึ่งขอ2 วัน จะมากไปไหมถามจริงๆไม่มากพอจะทำได้ไหมถ้าหลวงพ่อขอ
ไม่มาครับ ทำได้ครับ
ทำได้พวกเราสาธุหน่อยแล้ว สาธุเอาละ